สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำนายนิสัยของผู้ที่เกิดราศีกุมภ์กันค่ะ เขาบอกว่าผู้ที่เกิดราศีนี้นะคะ มักจะเป็นคนที่มีนิสัยใจคอดีค่ะ มีความสุภาพเรียบร้อยนะคะ น่ารัก มีเสน่ห์ค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่ชอบมองโลกในแง่ดีด้วย คิดบวกนะคะ เป็นคนที่ใจอ่อนค่ะ ให้อภัยคนง่ายนะคะ แล้วก็ยังรักอิสระ แล้วก็ชอบความสนุกสนานด้วยค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางนะคะ แล้วก็ยังชอบเออแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนเสมอนะคะ หรือว่าคนรอบข้างเสมอๆค่ะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีพรสวรรค์นะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่ชอบทำงานอีกด้วย ชอบคบเพื่อนเยอะๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานค่ะ ชอบเข้าสังคมนะคะ และก็ยังชอบเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยงามด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ที่ชาวราศีกุมภ์นะคะ ควรจะระมัดระวังและก็ใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ ก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับข้อเท้าบวมนะคะ ข้อเท้าเคล็ดค่ะ หลอดเลือดดำขอดนะคะ เขาบอกว่าชาวราศีกุมภ์มักจะมีอาการเท้าบวมได้บ่อยนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ควรจะนวดเป็นประจำนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะคะ ก็สำหรับชาวราศีนี้ก็ควรจะหมั่นที่จะออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยนะคะ เพื่อที่คุณก็จะได้มีสุขภาพร่างกายที่ดี แล้วก็ลดอาการบวมของข้อเท้าได้ด้วยค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะที่ถูกโฉลกแล้วก็เป็นมงคลสำหรับชาวราศีกุมภ์ค่ะ ก็จะมีเลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ส่วนตัวเลขที่ไม่เป็นมงคลนะคะ ก็จะมีเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็เลขศูนย์รวมไปถึงเลขสามด้วยค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็เป็นคนที่มีนิสัยใจคอดีค่ะ เป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยนะคะ มีเสน่ห์ค่ะ และก็ยังเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีด้วย ชอบความสนุกสนานนะคะ แล้วก็เข้าสังคมได้เก่งด้วยนะคะ ก็สรุปแล้วนะคะ ก็ชาวราศีนี้ก็เป็นราศีที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยค่ะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ